การจะสร้าง column ใหม่ออกมาเป็นสาม column นะครับ ก่อนอื่นเราต้องระบุให้ได้ก่อนว่าข้อมูลตัวนี้ก้อนนี้นะครับเป็นชุดที่หนึ่ง ก้อนนี้เป็นชุดที่สอง แล้วก็ก้อนถัดมาก้อนนี้เป็นชุดที่สาม เราต้องระบุเลขหนึ่งเลขสองเลขสามตัวนี้ให้ได้ก่อน วิธีทำนะครับ ผมไปที่ add column แล้วก็ไปที่ index column ผมเลือก from หนึ่งนะครับ เราก็จะได้ running number มาแล้ว ทีนี้สิ่งที่เราต้องแบ่งก็คือเราต้องแบ่งตรงนี้ ข้อมูลก็คือในแต่ละเซตมันมีอยู่สามบรรทัด ดังนั้นผมจะใช้วิธีไปที่ add column ตรงนี้นะครับ แล้วก็ divide divide แล้วก็ผมเลือกเลขสามนะครับ ผมหารสาม อ่า ตอนนี้เราได้มาเป็นแบบนี้แล้ว ดังนั้นถ้าเรา round up ขึ้นไปนะครับ ก้อนนี้มันก็จะเท่ากับหนึ่ง round up ขึ้นมา ก้อนนี้ก็จะเท่ากับสอง แล้วก็ก้อนนี้ก็จะเท่ากับสาม ผมไปที่ column นี้นะครับ แล้วก็ผมสั่ง round แล้วก็ round up นี่ครับ ตอนนี้เราได้แล้ว เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ตามที่เราต้องการแล้ว ทีนี้การ round up นะครับ mcode มันคือ number dot round up ดังนั้นผมจะไม่สร้าง column ใหม่นะครับ ผมจะ copy สูตรนี้มา แล้วก็ไปที่ ไปที่ step ก่อนหน้านะครับ ก็คือ step นี้ แล้วก็ผมครอบมันเข้าไป ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ แบบนี้นะฮะ เราก็จะได้ละ เป็น running number จากนั้นนะครับ ผมลบ step นี้ทิ้ง เราไม่ใช้ เราเหลือแค่นี้ ผมจะสั่ง group by นะครับ ผมไปที่ home แล้วก็ group by ผมเลือกเป็น all row นะครับ all row แล้วกดโอเค ข้อมูลที่ได้นะครับ มันก็จะได้กลุ่มของข้อมูลในแต่ละเซต อย่างเซตที่หนึ่งก็คือเป็น เอ เอ ตรงนี้ เซตที่สองนะครับ เป็น Japan บี บี ทีนี้ที่ all row ตรงนี้นะครับ เราจะลบ ผมจัดใหม่ก่อน ผมกด enter ลงมา แล้วก็ enter ลงมา ก้อนด้านหลังนี้นะครับ ก้อนเนี้ยมันเป็นการระบุ status ของคอลัมน์ใน table ว่ามันเป็น type อะไร อย่างเช่น คอลัมน์ชื่อ value ไม่ได้ระบุ type คอลัมน์ชื่อ index เป็น number คอลัมน์ชื่อ division นะครับ เป็น number แต่ว่าเรายังไม่อยากระบุตอนนี้นะครับ เราลบ type table ตรงนี้ออกไปก่อน เราเหลือแต่ each อย่างเดียว ข้อมูลยังคงเหมือนเดิมนะครับ ข้อมูลยังคงเหมือนเดิมก็คือกรุ๊ปหนึ่งเป็น Thailand นะฮะ จากนั้นเราจะเลือกแค่คอลัมน์ value แค่คอลัมน์เดียว ก็คือคอลัมน์นี้นะครับ ที่ each underscore นะครับ เราเลือกเป็น value แล้วก็ underscore ตัวนี้เราละไว้ได้ เราก็จะได้ list ข้อมูลมาแล้วนะครับ ข้อมูลแรกก็คือ Thailand เอ เอ หนึ่งหนึ่ง ข้อมูลที่สอง Japan บี บี สองสอง จากนั้นเรากด expand ตัวนี้ได้นะครับ extract value นะครับ แล้วก็ผมกั้นด้วยเครื่องหมายคอมมากดโอเค ได้ข้อมูลมาแล้ว จากนั้นเราก็จะ split column ตัวนี้นะครับ ผมไปที่ transform แล้วก็ split column by delimiter เลือกเป็นคอมมาอยู่ตรงนี้นะครับ กดโอเค ข้อมูลที่ได้นะครับ ก็จะได้สามคอลัมน์แยกจากกันแล้ว ทีนี้เราจะเปลี่ยนชื่อคอลัมน์นะครับ เราเปลี่ยนชื่อคอลัมน์ที่ตรงนี้ได้ อย่างเช่นผมจะเปลี่ยนคอลัมน์แรกเป็น country คอลัมน์ที่สองเป็น group คอลัมน์ที่สามเป็น quantity อ่ะมันเปลี่ยนตามแล้ว จากนั้นเราลบคอลัมน์ที่ไม่ใช้ทิ้งนะครับ กด remove ไปเลย เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราได้สามคอลัมน์ที่เราต้องการแล้ว การทำกรณี สี่ คอลัมน์ ห้า คอลัมน์ หรือว่า สอง คอลัมน์ ก็คอนเซปต์เดียวกันนะครับ ผมจะลองกรณี สอง คอลัมน์บ้างนะครับ อันดับแรกผมไปที่ add column แล้วก็ add index column นะครับ from หนึ่ง จากนั้น add column เหมือนเดิมไปที่ divide นะครับ สอง คอลัมน์กดเลขสองนะครับ หารด้วยสอง จากนั้น round up นะครับ value ตรงนี้ แล้วก็ผมไปที่ transform ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เลือกเป็น round up ตรงนี้เลย อ่า แล้วก็จากนั้นตอนนี้เราได้กรุ๊ปแล้วนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็สามตรงนี้ จากนั้นไปที่ Home แล้วก็ Group By เลือก All Row นะครับ ตั้งชื่อ column ใหม่เป็น All กดโอเค แล้วก็เลือก column ชื่อ Value ตรงนี้ ส่วนด้านหลังตรงนี้ยังไม่ใช้นะครับ ลบออกไปก่อน แล้วก็เลือก column ชื่อ value จากนั้น expand ครับ extract value แล้วก็กั้นด้วยเครื่องหมายคอมมากดโอเค แล้วก็ไปที่ transform split column by delimiter split ด้วยเครื่องหมายคอมมากดโอเค แล้วก็ตั้งชื่อ column ใหม่ อันนี้ผมตั้งชื่อเป็น group แล้วก็ column ที่สองผมตั้งชื่อเป็น quantity ลบ column ที่ไม่ใช้ทิ้ง ได้ผลลัพธ์ตามต้องการแล้วครับ